ก็สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้มาอยู่ในช่องโปเต้กอดฟ้านะ วันนี้ผมจะมาเล่น map SCP 3008 นะทุกคนก็วันนี้มีพนักงานดีกีมาหาผมด้วย ไอแว่นคุงกับไอช่างมาเถอะ
สวัสดีครับ
มาทุกคนเดี๋ยววันนี้เราจะสร้างบ้านกันนะ โอเคไหมทุกคน โอเคไหมไอพวกทหาร ไอพนักงานสิเฮ้ย
สวัสดีครับ
สร้างบ้านกันเราต้องรอดในภายใน2 คืนให้ได้3-4 คืนก็ได้ โอเคไหม โอเค ไปสร้าง ส่วนข้าจะนั่งจิบชาตรงนี้เนี่ย
ตั้งตรงนี้ไหมพี่ตรงนี้ไหม
เนี่ยตรงเนี้ยตรงที่เราอยู่ตรงเนี้ยเลยมันมีกำแพง ล้อมให้
ทำเลดี
มาเชิญฟัง แบบฝีมือกันแบบเล่นนะแบบ professional แล้ว ปอบคอ เฮ้ยเดี๋ยววางโต๊ะเลยวางโต๊ะเดี๋ยวจัดเอง
นี่ หล่อเฟี้ยว
<laughs>
สวยจัด
อันนี้ทางเข้าบ้านนะ
พอมาขายลูกชิ้นไม่ใช่ลูกไว้ผม
ทางเข้าบ้านเข้าได้เปล่าเข้าบ้านอะเวลาจะเข้าบ้านเข้าทางนี้นะ กดฟรีนะเข้า
กดซี
ได้ปะ
เดี๋ยวผมไปหาอาหารกันนะพี่
ได้
ว่าจะยา
ถ้าไปหาทรัพยากรมาเร็วๆ
ยาเก็บเลยนะพี่
ต่อให้ใจทำไม อย่าบอกน่ารำคาญอ่ะ เดี๋ยวจะตายเดี๋ยวตาย เดี๋ยวมันกดวางไงวะ เฮ้ย โอ้ย อ๋อไหนดี เออนี่ได้ไม่ติดหัวได้อยู่ เร็วๆจะมืดแล้วอีก3 วิเอ้ยเข้ามาในบ้านเอาไม้มาเอาไม้มาเอาไม้
โอ้โห
น่ากลัว
พี่
ทีวีจอแบนใช้ได้
วางกดวางเลยกดวางกดวางเดี๋ยวจัดเองโอเค วางให้ตรงหน่อย
นี่คืนที่สอง ยังไม่นี่หรอกมั้ง
น่ากลัวจังเลย ไหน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 แล้วอ่ะ เอาเตียงเป็นหลังคาแล้วกัน เอาเฮ้ย
คนสั่ง
เอาเตียงออกทำไมอ่ะแต่ตรงนี้มันเข้ามาได้นะ หน่อย เนี่ยทางนี้มันเข้ามาได้เดี๋ยวจัดเตียงให้
ทางไหนพี่
ในทางเนี้ย ไม่ได้ละอุดละ แบบบ้านมีความปลอดภัยชั้นสูงอ่ะ แล้วใครบัดวางตู้เย็นตรงนี้วะเนี่ย รูนี้มันเข้ามาไม่ได้หรอกเพราะฉะนั้นเราจะจัด ให้ตู้เย็นเป็นแนวอันนี้ แล้วก็วางไปเลย
เทียบไป
เฮ้ยหลังคารั่ว
ว่าอะไรสแลชอีแดน
ไปหาทรัพยากรแบบใกล้ๆพวกเราเพิ่ม
จริงๆเราน่าจะเอาตรงนี้มันเป็นทำเลนะพี่
ตรงไหน
ตรงนี้มันเป็นอะไรเป็นไม้น่ะ
ทำหลังคาเพิ่มดีกว่าไม่เราต้องทำหลังคาเพิ่มเว้ย
แล้วคนไป
ทำ
ขนไม้ไม้เยอะเลย
หิวข้าว
คืนที่5แล้วอันนี้ต้องปลอดภัยหน่อย คืนที่5นี่แบบมันเล่นยากเหรอ
อืม
เอาไม้ไว้ด้านนอกเลยเอาไม้ไว้ด้านนอกเอาไม้ไว้ด้านนอกไม้ไว้ด้านนอกเดี๋ยวหยิบเอง
จ๋าอยู่ไหนจ๊ะ
หยิบไม้เพิ่มเลย4 นาทีจะมืดแล้วนะ เอาไม้มาเยอะ
โอ้ย
ปลอดภัยยังว่าบ้านโอเค พอได้อยู่บ้านได้อยู่ได้อยู่
ว้าว
เอาไม้มาเยอะเลยเราต้องทำแบบบ้านเพิ่มแบบทำแบบที่แบบปลอดภัยเพิ่ม ทำกำแพงเพิ่มแบบ เอามาวางเลยไปเอาเพิ่มไปเอาเพิ่มวางแล้ววาง เราต้องค่อยๆขยายบ้านไปเรื่อยๆ
โอ้ยหิวข้าว
ไปเอาไม้มาเยอะๆเลยไปหาทรัพยากรมาเพิ่มด้วย ลองทำแบบบ้านให้แบบมันใหญ่ขึ้น
ข้าวกับผมหิวข้าวมาก
อย่าเพิ่งตายนะ
เฮ้ย มักลงอาหารไว้ที่หนึ่ง
ไปเอาไอ้นั้นมาก่อนเร็วๆไปหาแบบอุปกรณ์มา ว่าจะตายแล้วเหมือนกัน อู้งานเข้าแล้วไปเอาอาหารมา
อยู่ในบ้านเต็มเลย
ทำบ้านให้ดีขึ้น
โอ้แล้วผมจะเก็บอาหารหมดไหมเนี่ยเฮ้ยผมมีอะไรเล่นแล้ว โอ้ยอาหารหมดชีพ โอ้ดู ตายแน่ ได้เหลือ30เจ้า อาหารไม่มีตอนนี้มันไม่มีไม่ กินกินมันเกิดมันเกิด
เอาที่ว่าโดนขัง
เอือ เฮ้ย ไม่มาแล้วพี่อู้ 2,000 เมตร
เองตัด
โอ้ my god 2,000 เมตร
อะไร2,000 เมตร
ผมตายพี่
เอ็งช่วยพี่หยิบไม้หน่อย ไอ
เป็นศพ
เออตายเหรอ
เฮ้ย
กล้องช่วยหยิบไม้หน่อย
ตัว ตัวอะไรนี่ดำดำดำ
ผักไม่หนึ่งตัว ผักล้มอีก ผักล้มอีก ไม่ได้ ไม่ได้
บ้านใครเสียงดังวะน่ะ
พี่ช่วยผมมันได้เลย
เฮ้ย
ใครๆก็ได้ช่วยผมผักอี วันดีหน่อยมาแล้ว
หัก งั้นเลย
เดี๋ยวมันไปแล้วพี่ โดน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เยี่ยมเลย
เฮ้ยพวกนางโง่เก่งจริงเข้ามา
แล้วเข้ามาจริงๆ
มันอยู่ไหนวะมันอยู่ไหน
เอามัน
เฮ้ยมันกระพริบอะไรใส่พวกเราอ่ะบ้านใครเสียงดังอะไรวะน่ะ
อะไรวะ
แม่ผมมัน
เสียง อะไรวะ เสียงใครอ่ะ
มันบอกอะไรพวกเราอะ เช้านี้ก็จะปิดคลิปแล้ว
เออ เนี่ยพวกนางโง่เต็มเลย
10 วิสุดท้ายจะออกไปเล่นไหมล่ะ <laughs> ก่อนปิดคลิป
พี่ คือทีมมันพี่
เอาไหม 20 วิสุดท้ายอ่ะ20
ไปเลย
วิสุดท้ายออกไปสู้ไหมออกไปเล่นนะมันอ่ะ
ออกมาเลยไหม
พี่กดตรงหน้าจอค้างอ่ะไอ้ตรงคลิก คลิกรัวๆแล้วผีมันก็จะล้ม เด้
อืม
ดู สูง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 
<laughs>
มีคนอะไรก็ตาย
มานะ เอื้อ เอื้อ
อีกด้วย
อาก่อน
ทางนี้มันเข้าไม่ได้ไม่ใช่เหรอ <laughs> งานเข้า
ก่อน
ไม่อย่าเพิ่งตายอย่าเพิ่งตาย พี่วางโซฟาพี่วางโซฟาเร็วๆ อย่าเพิ่งตายอย่าเพิ่งตายขออุดก่อน
ตายไปแล้วพี่ผมตายแล้วโอ้1,000
เข้าไปเลย
เมตร
ของดี เสียง
พร้อมไหมแบบ10 วิสุดท้ายอ่ะเอาไปไหม20 วิสุดท้ายก็ได้เอาไหม
พี่ผมไปก่อนเลยพี่
ได้หมด
พร้อมยัง เดี๋ยว20 วิสุดท้ายออกไปลุยนะ
ได้เลย เออรีบเปิดเกิน
เฮ้ยมึงทำอะไรลงไปรู้ไหม อย่าเพิ่งเปิดอย่าเพิ่งเปิดเรายังไม่พร้อม
ชี่
อุดอุดอุดไปอุด
เออวางได้วางได้
โอ้ยเอ้ยอะไรเนี่ย คิดถูกคนล้ม
เฮ้ย
โอ้ย สวัสดีเพื่อน
หักขา
ทำยังไงวะ
พี่เอา จุดบวกไปใกล้ๆผีแล้วพี่ก็กดเมาส์คลิกซ้ายรัวๆ แล้วมันก็จะล้มลงเอ้ย
เออ
เอาอีเมลใช่ไหมล่ะ
ฮ่าไอผีหน้าเงย ประกัดเท้าประกัดเท้า ไปเลย เอ้ยพนักงานมา พนักงานเตี้ย
ไม่เป็นไรผมเอากล่องปิด
<laughs> มาดูกล่องข้อว่ะ พร้อมยัง20 วิสุดท้ายนะพร้อมยัง ไป let's go
ไป
เอาครับ
อยู่หน้าโง่ไปกล่องร่วงเลย
เอาเอา
พีรู้จักเปล่า พีอ่ะ
เข้าบ้านแล้ว
พี
ไอเตี้ยมา
เอ้า ฮัลโหลขอเรียนโซฟีหน่อย
อีโป้ขออัดคลิปอยู่ ถ้าโอ้ MVP หน้าโง่เอ้ย
เอ้าพอดี
โอเค โอเคปิดคลิปแล้วก็ไม่มีอะไรมากนะ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe ผมมาทุกคนบ๊ายบายทุกคนเจอกันคลิปหน้า บุย